สบายนะครับ อ๋อมีผ้าห่ม อาโชเฟอร์ของเรา
อย่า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 บันเดียกา
นอนท่านอนแมวมาก พอเดียวพอ
ผมบ่ได้เอาโทรศัพท์โทรศัพท์ผมบ่เห็นเลย
เอาให้พี่เนหน่อยครับ ระวังเด้อ
วางไว้เลย
ปั้นเหยื่อเป็นเปล่าปั้นเหยื่อเลย
ปั้นเลยกัดปั้นให้พี่เนนะลูกปั้นเหมือนปั้นกินนะลูกปั้น
เห็นแล้วตัวใหญ่ว่านี่เออตัวเล็กๆตัวเล็กๆโทษก็แห้งแล้ว สวัสดีน้องนินเทมาริน วัดดีโกนินนิดเร็ว
เอาไปไกลๆจะได้ตัวใหญ่
วัดดีโกนินวันใหญ่ ตูดใหญ่
เอาข้าวเหนียว
กองเชียร์ กองเชียร์ กองเชียร์เยอะมาก
ต้องไปสระยายในป่านี้นะ
กองเชียร์นะ
สระบ้านยายเยอะ เต็มที่เลยจะกินละเต็มที่เลย
ตบเต็มที่เลยจะกิน
เต็มที่ใครกินคะใครจะกิน
ติดตามแล้วขอบคุณครับ
ใครจะกินปลานิล
ไม่แท้ครับลูกพี่ลูกน้องครับ บ้านใครบ้าน บ้านย่าน้องเบียร์
กัดระวังตกน้ำนะ
บ้านยาบ้านยา
กัดเราจะได้เบ็ดวันนี้นะ
อยากเห็นแม่พี่เบียร์แม่พี่เบียร์ยังไม่เลิกงานเลย เดี๋ยวแม่พี่เบียร์ตามมาตอนเย็น
ไปลูกปลามันจะไม่มากิน
มีหัวอาหารอยู่ด้วยหัวอาหารมาแสบ แสบหัวอาหารน่ะบีบเป็น
ไส้เดือนหายาก
นั่นเนี่ยนั่นเนี่ยก็ต้องตอด
พี่จอยเครื่องนี้มันชื่อว่าอะไรนะ
นั่นเลยตดแล้วตดแล้ว
อะไรคะ
น้องจอยไว้
อ่าสต็อกเอ้ยไม่ใช่
ที่ตั้งขึ้นไปไว้
ไม่ได้เอาลำโพงตัวที่มีไมค์มาเนาะ แม่พี่เบียร์ทำงานอนามัยค่ะ มา มา กินวันเกิดที่นี่ ติดตามชุดข้องช้างขอบคุณค่ะ กินเยื่อไปแล้วมั้ง น่ะตุบแล้วตุบแล้ว
โอ้ ลากแล้วลากแล้วครับ
โอ้ได้ตัวได้ปลาอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ปลาโบก
เฮ้ย
ปลา
แกงส้มแกงส้ม
เจียวไปต้มไอ้นั่นน่ะต้ม
ต้มส้มปลากระบอก
ต้มส้มปลากระบอกอ่ะ
จริงไหม
ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่ใช่อ่ะ
ปลาอะไร
ไอ้นี่
ปลาตะเพียนปลาเขาเลยว่า
ปลาตะเพียน
อ๋อ
แมนบอก
อ๋อปลาตะเพียนไม่ใช่ตัวแบนๆเหรอคะปลาตะเพียนมัน
ปลาตัวนี้มันจะก้างมันเยอะๆ
ก้างมันเยอะแล้วมันตัวแบนๆ
ใช่
แต่เนี้ยไม่อันนี้ตัวมันกลม
ตกปลานิลได้ปลาอื่นเยอะ
ได้ปลาอะไรนะ
ไม่รู้ปลาอะไรเลยเนี่ย
จักปลาคนนั้นนะอ๋อปลาอีสบ
ปลาอีสบ
ปลายี่สกปลายี่สกต้องเอาไปแกง
ไม่เอาใช่ปะ
ไม่เอามันก้าง
ปล่อยมันไปเลยนี่
ปลานิลบอก
แต่มันแต่มันห้ามเลิกเอาเจ๊ยังมันตาย
เออเอาใส่เลยใส่ถังเลยก่อน
ตัวเองทำไมไม่ใส่รองเท้าคะ
ถ้าถ้าปล่อยกลับไปมันตายเหรอคะ
ตาย
ทำไมคะ
มันเข้าลึก
อ๋อมันเจ็บปากเหรอคะ
เออโอ้ยอันนี้ปลานั้นปลาปลานวลจันทร์อันนี้นะ
ปลานวลจันทร์ก้างลายเหรอ
อืม
ตกปลาอยู่ได้ที่
ลายก็มาเอ็ด
แช่มหวาตกปลาอยู่ได้ดูที่
ปลาทอดมันนะนะเขาเอ็ดปลามาเอ็ดมาฟักฟักเอ็ดทอดมันปลา
อ๋อทอดมัน
อุ้ยโทษโทษค่ะ
ใช่ไหม
เต็มลูกกระตาเลยพี่น้องครับ
ปลามันเอาคืน
ดู
แช่มหวาตกปลาอยู่ได้เลยที่
เอากับเกาเนี่ยแล้วนี่นะ
อะไรนะ
เอาผ้าจับจะได้ไม่ปักมือ
อันนี้ปลาอะไรนะ
ทำ YouTube เพื่อการหลักสินน้องจะทำ YouTube อันนี้อยู่ค่ะ ไม่ไม่หนูหนูไม่หนูไม่ง่วงค่ะ นี่ใส่รองเท้าที่
จะไปตลาดไปไหม
เขาบอกว่ารองเท้าเขาว่าสีขาวพี่เปิ้ลแล้วเดี๋ยวรองเท้าเขาสกปรก
ก็จะไปเพิ่งไปไปโยนเดี๋ยวเดี๋ยวปลาไม่กิน
บ่อเลี้ยงค่ะ
ในเงิน
ครับผม
ลงกลัวไอ้เปลือกหอย
ขอบคุณครับ มันไม่กินข้าวเหนียว มันเป็นโรคอีสาน
มันกินหัวอาหาร
เอาปลาช่อนเลยเอาปลาช่อน
เออปลาปลาช้อนมีสามตัว
มันต้องมีอาหารปลาช่อนหรือเปล่า
ใช่ใช่ปลาช่อนมันไม่ค่อยกิน
มันต้องลากเข้าไปโน่นปลาช่อนลากเข้า
อันนี้เย็บแตงโม
ปลาช่อนมันต้องกินอีกมันต้องกินเดียว
เรียกแตงโมย่ายลงมา
นี่ถ้าไลบีโก้ได้วันหนึ่งแล้วนะเนี่ย
อืมไม่เป็นไร
เดี๋ยวเผื่อถ้าไลฟ์ตอนเย็นเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะครับ เบ็ดหมดเดี๋ยวจะลงไลฟ์ก่อนนายหัวชอบตกปลาคุณใช่เดี๋ยวมา
หันกล้องไปก่อนหันกล้องไป หันกล้องมาหันกล้องมา
กำลังลาก
อืม เอาเลยเอาเลย กินแล้ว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 
นั่นน่ะมันกินอยู่กินอยู่
ซูมซูม
ซูมไม่ได้ซูมได้อุ้ยซูมได้
เอาเพิ่งรู้เหรอ อ้าว
อุ้ยนั่นน่ะตุ๊กตักเร็วตุ๊กตักเร็ว
ทำไมมันกินง่ายจัง
ปลาเลี้ยง
ทอกเลยทอก ทอก
ดึง
กำนันทำคลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดครูไว้หน่อย <laughs> ต้องรอดูใน TikTok
หรือว่ามันต้องอยู่ในพุ่มหญ้า
เบียร์โอเค เดี๋ยวเรามาไล่ใหม่นะครับ เดี๋ยวลงก่อนนะครับ บ๊ายบายเดี๋ยว บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ เดี๋ยวมาไล่ใหม่นะ